สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ เรามาถึงสุดท้ายของพระธรรมโยบแล้วนะครับ วันนี้พระธรรมโยบบทที่ สี่สิบสอง และพี่น้องก็ได้อ่านในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งและบทที่สองไปด้วย แต่ว่าวันนี้นะครับผมอยากจะสรุปในประเด็นของพระธรรมโยบทั้งหมดให้พี่น้องเห็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องศาสนศาสตร์ด้วย เกี่ยวกับเรื่องข้อคิดในภาพรวมนะครับ เกี่ยวกับการเชื่อมโยงถึงพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับ ให้พี่น้องได้เข้าใจ แต่ก่อนอื่นนะครับที่บอกพี่น้องไว้ว่า ว่าวันนี้จะมีรางวัลให้กับพี่น้องนะครับ คนที่ใส่ใจในพระวจนะพระเจ้าจะพบของดีใช่ไหมครับ ผมมีหนังสือสามเล่มที่จะอยากจะมอบให้พี่น้องนะครับ เป็นพระพรนะฮะ เกี่ยวกับเรื่อง การถามตอบเกี่ยวกับศาสนศาสตร์เกี่ยวกับ แอล จี บี ที นะครับ ตอนนี้ก็กำลังดังนะครับ เรื่อง แอล จี บี ที คิว นะฮะ แล้วก็ เรื่องการถวายนะครับ เรื่องการถวาย เรื่องสิบรถนะครับ แล้วก็ถามตอบเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ มีสามเล่ม กติกาก็ง่ายมากครับ อยากให้พี่น้องได้เขียนลงไปในคอมเมนต์นะครับ ว่าพี่น้องได้รับพระพรอะไรบ้างจากพระธรรมโยบนะครับ ถ้า แล้วก็จะมีผมอาจจะทักไปนะครับ แล้วก็พี่น้องก็ส่งชื่อที่อยู่นะครับ ใน ในแชทนะครับ พี่น้องก็ตอบในคอมเมนต์ก่อนว่าพี่น้องได้รับพระพรอะไรนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะไปเลือกเลือกดูนะครับ สุ่มเอานะครับ สักสามท่าน แล้วก็จะทักท่านท่านไปใน คอมเมนต์ครับ เพื่อที่จะขอที่อยู่ท่านแล้วส่งหนังสือให้นะครับ โอเคครับ พี่น้องครับวันนี้ พระธรรมโยบมาถึงบทที่ สี่สิบสอง แล้วครับ เป็นเรื่องราวที่โยบกลับคืนสู่สภาพดีครับ และเราไปดูข้อคิดบางประการเกี่ยวกับพระธรรมโยบด้วยกัน ในบทที่ สี่สิบสอง ครับ โยบตอบสนองต่อพระเจ้า นะครับ ด้วยท่าทีที่มีความถ่อมใจมากเลย นะครับ เราเห็นว่าพระเจ้าพระองค์ทรงตำหนิบรรดาเพื่อนๆทั้งหลาย ในข้อหาที่ว่ากล่าวถึงพระองค์อย่างไม่ถูกต้อง พี่น้องครับเวลาเราจะพูดถึงพระเจ้า ถ้าเรากล่าวถึงพระองค์อย่างไม่ถูกต้องเหมือนกับเพื่อนโยบนะ เราจะถูกพระเจ้าทรงตำหนิ นะครับ แล้วชายที่ชื่อเอลีฮูพระเจ้าไม่ตรัสถึงเลยเห็นไหมครับ ในบทที่ สี่สิบสอง เนี่ย พระเจ้าไม่พูดถึงเอลีฮูเลย สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมครับ พระเจ้าพระองค์ทรงต่อสู้กับคนเย่อหยิ่ง นะครับ ในมุมมองของผมนะครับ เอลีฮูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก มั่นใจในความรู้ตัวเองมาก และมีความเย่อหยิ่งทรนงตนเป็นอย่างมากเลย แล้วบอกกับโยบเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีความเกรงใจ ไม่รู้จักผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อมีความเย่อหยิ่งแบบนี้นะครับ พระเจ้าบอกแล้วว่าพระองค์ทรงต่อสู้กับคนเย่อหยิ่ง แล้วพระเจ้าไม่ไม่ใส่พระทัยกับเอลีฮูเลยนะฮะ ก็ก็เตือนใจเราเหมือนกันนะครับ เราเป็นในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ย เราควรเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ที่ที่มีความถ่อมใจ นะครับอย่าคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเขา ครับเตือนใจคนที่มีความรู้พระคัมภีร์ด้วยครับอย่าคิดว่าตัวเองรู้มากกว่าคนอื่นเขาครับ อย่าให้ความรู้เป็นเหตุทำให้เราลำพองตน นะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับพี่น้องครับตลอดพระธรรมโยบเนี่ยเราเห็นว่า เพื่อนๆของโยบเอง บอกโยบทำไมครับโยบเอ้ยสารภาพบาปเถิดถ้า ท่านไม่ทำบาปนะท่านไม่อยู่สภาพนี้หรอก นะขอการยกโทษให้อภัยจากพระเจ้าเถอะนะครับ ในที่สุดครับ แม้ว่าเพื่อนๆพูดเนี่ยโยบจะไม่มีการตอบสนองใดๆเลยนะครับ และยังยืนยันว่าตัวเขาเองยังซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าไม่เคยทำอะไรผิดต่อพระเจ้าแต่สุดท้ายครับโยบก็กลับใจครับ แต่ว่า โยบไม่ได้กลับใจแบบที่เพื่อนๆเขาเรียกร้องนะครับ โยบไม่ได้ขอการอภัยโทษที่เขาแอบซ่อนความบาปไว้เพราะโยบเองไม่ได้มีความบาปซ่อนไว้นะครับ แต่ว่าเขาขอการอภัยโทษที่ ตั้งคำถามต่อพระเจ้าที่ผิด ตั้งคำถามกับพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องการครอบครองเรื่องการควบคุมและเกี่ยวกับเรื่องการยุติธรรมของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงปฏิบัติต่อโยบฮะ โยบมีท่าทีเปลี่ยนไปมากเลย กลับใจฮะและยอมรับยอมรับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้ายอมรับสิทธิอำนาจของพระองค์ยอมรับอำนาจอธิปไตยของพระเจ้าที่มีอยู่เหนือชีวิตของโยบ ท่านที่รักครับ ความยุติธรรมนั้นเป็นความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบ ที่อยู่ในพระเจ้าทั้งหมด บางครั้งเวลาเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก เราก็มองคนอื่นทำไมพระเจ้าคนอื่นได้รับพระพร ลูกของพระเจ้าเหมือนกัน ผมก็เป็นลูกของพระเจ้าหนูก็เป็นลูกของพระเจ้าทำไมพระเจ้าไม่อวยพรหนูทำไมไปอวยพรแต่คนนี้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  เรากำลังสงสัย นะครับในความยุติธรรมของพระเจ้า เหมือนกับโยบใช่ไหมครับ เนี่ยพี่น้องครับ ถ้าเรามีท่าทีแบบนี้ก็ขอพระเจ้าเมตตาให้เราเปลี่ยนใจใหม่ทำไมครับเชื่อวางใจ ในพระลักษณะที่พระองค์ทรงเป็นครับ พี่น้องครับถ้าเราบอกว่าพระเจ้าทรงยุติธรรม เราก็ต้องวางใจในความยุติธรรมของพระเจ้า ไม่ใช่สงสัยตลอดเบลมตลอดต่อว่าตลอด นะครับอย่าให้เราเป็นแบบนั้นครับ พี่น้องครับ อ่าหลายครั้งนะครับเวลาเรามีมีความโกรธมีความสงสัยหรือมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตเนี่ย นะครับ เรามักจะถามถามกับพระเจ้าและถามตัวเองว่าเอ๊ะถ้าพระเจ้าควบคุมอยู่พระเจ้าครอบครองอยู่ ทำไมพระเจ้าถึงปล่อยเรื่องแย่ๆแบบนี้เกิดขึ้นกับเราได้ พี่น้องเคยไหมครับเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมฮะ นะครับ พี่น้องครับเราเป็นมนุษย์นะครับเราไม่ได้รู้อนาคต เราไม่ใช่เป็นผู้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ ที่เข้าใจสถานการณ์ของของโยบทุกอย่างที่คือเราเห็นเรื่องราวในท้องพระโรงใช่ไหมครับในหน้าบัลลังก์พิพากษาในสวรรค์ เราเห็นว่าอะไรเกิดขึ้นแต่ในชีวิตของเราชีวิตจริงของเราเนี่ย เราไม่รู้ครับ เราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราอยู่ในเบื้องหน้าเบื้องหลัง และอนาคตของเราจะเป็นแบบไหนเราก็ไม่รู้ ไอ้การที่ไม่รู้เนี่ยแหละครับ เป็นผลดีหรือผลแย่ พี่น้องครับสมัยก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่มาเชื่อพระเจ้าเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ย ที่มีความเชื่อเดิมนะถ้าเป็นสมัยก่อน เวลามีความทุกข์เราก็อยากรู้ว่าเราจะปลดปล่อยความความทุกข์อะไรเราก็ไปหาหมอดูฮะไปดูดวงครับไปพยากรณ์ต่างๆโอ้เพื่อเมื่อไหร่เราจะพ้นทุกข์เหล่านี้พยายามที่หาทางและปัจจุบันนะคริสเตียนคริสเตียนประเภทนี้พอมารู้จักพระเจ้าแล้วไปหาแบบไหนครับไปหาคนที่แอบอ้างว่าเป็นผู้เผยพระวจนะครับไปถามเขา <coughs> มันก็ตลกดีนะครับ ดังนั้น การที่เราไม่รู้อนาคตเป็นเรื่องที่ดีครับ การที่เราไม่รู้เหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราเลยเนี่ย แม้ว่าสถานการณ์ที่แย่ๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีฮะถามว่าผมทำไมถึงบอกว่าดีครับเพราะว่า เราจะได้วางใจพระเจ้าไง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากจากเราครับ พระเจ้าต้องการจากผู้เชื่อทุกคนพระเจ้าต้องการจากประชากรของพระองค์ต้องการจากลูกของพระองค์ว่าสถานการณ์แย่ๆอย่างนี้ เรายังวางใจพระเจ้าอยู่ไหมเรายังมองพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นไหมครับ พระเจ้ายุติธรรมใช่ไหม พระเจ้าเป็นความรักใช่ไหมพระเจ้าทรงครอบครองอยู่ใช่ไหมเราเชื่อแบบนั้นไหมล่ะ ถ้าเราเชื่อแบบนั้น วางใจ ใช่ไหมครับถึงแม้สถานการณ์มันจะย่ำแย่วางใจครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ แล้วในกรณีของโยบเนี่ยนะครับ แม้ว่าเขาจะทนทุกข์นะครับ ไม่มีทางที่โยบจะสามารถ ต่อเขาเรียกอะไรโต้แย้ง <coughs> กับพระเจ้าได้ครับ ดังนั้น เมื่อโยบรู้แบบนี้แล้วนะครับเขาจำนนครับยอมจำนนกับพระเจ้าเลย เมื่อรู้ความจริงที่พระเจ้าทรงชี้แจงในเรื่องต่างๆว่าพระองค์ทรงควบคุมทุกอย่างพระองค์ทรงสร้างและพระองค์ทรงมีสติปัญญาเหนือกว่ามนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้าง นะครับทุกอย่างไว้อย่างอย่างสมดุลครับ อย่างสมดุลมากพี่น้องครับเมื่อเราไปพิจารณา ของเมื่อวานนี้เราจะเห็นโอ้โหพระปัญญาของพระเจ้าเนี่ย ยิ่งใหญ่จริงๆพวกเราทั้งหลายเนี่ย เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพระเจ้าอีกมากมายนะครับ เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรถูกไหมครับ เยอะแยะมากเกี่ยวกับพระเจ้าดังนั้นครับพี่น้องครับ เราต้องวางใจในพระศาสนาพระเจ้าที่เรารู้จัก นะครับเรารู้พระองค์ทรงยุติธรรมใช่ไหมครับเราต้องวางใจพระองค์ ครับขอบคุณพระเจ้าครับ พี่น้องครับเมื่อโยบ เผชิญกับพระเจ้าพบกับพระองค์แบบหน้าต่อหน้า นะครับ พระเจ้าพระองค์ไม่ได้กล่าวโทษโยบนะพี่น้องจำได้ไหมครับพระองค์ไม่ได้ระบุความบาปพระองค์ไม่ถามคำถามที่เกี่ยวกับจริยธรรมศีลธรรมนะความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีพระเจ้าไม่ถามเลย และพระเจ้าก็ยืนยันว่า คำพูดของโยบนั้นถูกต้องแล้วเพราะโยบเองก็ดำเนินชีวิตอย่างซื่อสัตย์ ดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมและเชื่อฟังพระเจ้าถวายพระเกียรติพระเจ้าอย่างมาก แต่ตัวเพื่อนโยบนี่สินะครับพระเจ้าพระองค์ทรงหันมาและพระองค์ทรงตำหนิเอลิฟัสและเพื่อนๆทั้งสองคนด้วยสาเหตุที่ว่าพวกเขาเป็นฝ่ายผิดครับที่คิดว่าโยบทำบาปและพวกเขาเองก็มองพระเจ้ามีข้อนะครับ เขาเรียกว่ามุมมองนะครับที่มีต่อพระเจ้าอย่างไม่ถูกต้อง นะ และพวกเขาเองสิ่งที่เขาทำผิดพลาดมากที่สุดคือพวกเขา พิพากษาโยบ โดยไม่รู้ว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ นะครับ ดังนั้นเราต้องพึงระวังนะครับชีวิตของพวกเราอย่าไปตัดสินใครครับ เพราะว่าพระเจ้าอาจจะทำสิ่งที่เราไม่รู้นะครับ พี่น้องครับ หลังจากที่เราเห็นโยบโดนวิพากษ์วิจารณ์จากเพื่อนๆและเอลิฮู นะครับ พระเจ้าสั่งครับ พระเจ้าสั่งให้เพื่อนๆทุกคนนะครับนำเครื่องบูชาไปหาโยบนะครับ ให้เหมือนให้เหมือนโยบนั้นเป็นหน้าที่ของปุโรหิตแล้วให้โยบอธิษฐานเผื่อพวกเขา พี่น้องครับในในประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ ถามว่าโยบโกรธเพื่อนไหมพี่น้องในที่เราอ่านมาพี่น้องเห็นว่าโยบโกรธเพื่อนไหมโยบโกรธเพื่อนนะ โกรธเพื่อนนะครับแต่เมื่อโยบพบพระเจ้า ทัศนคติความคิดและความเข้าใจในสถานการณ์มันเปลี่ยนไปครับ การที่โยบจะอธิษฐานเผื่อเพื่อนได้โยบต้องทำอะไรก่อนครับ ต้องยกโทษและให้อภัยเพื่อนๆก่อน ถูกไหมครับ ดังนั้นเราเหมือนกันเมื่อเราพบกับพระเยซูคริสต์และเราไปเจอคนที่เคยทำร้ายเรา คนที่เคยต่อว่าเรา คนที่พิพากษาเราตัดสินเราในความเข้าใจของเขาและสิ่งที่เขาตัดสินเรานั้นทำให้เราเจ็บปวดหัวใจอย่างถึงที่สุด เราต้องทำเหมือนกับโยบครับ ให้อภัยเขาครับ และอธิษฐานเผื่อพวกเขาอธิษฐานเผื่อคนคนนั้นแหละครับคนที่ทำให้คุณเจ็บนั่นแหละ คนที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดที่สุดอธิษฐานเผื่อเขา พี่น้องครับ ทำได้ไหม ต้องทำให้ได้ครับ เหมือนกับที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงแหงนหน้าต่อพระเจ้าพระบิดาบอกว่าขอพระเจ้าทรงอภัยให้กับคนพวกนี้เถอะเพราะเขาทำอะไรไปเขาไม่รู้อะไร นะครับ ดังนั้นพระเจ้า พระองค์นะครับ เห็นบางสิ่งในอย่างในโยบใช่ไหมครับแล้วพระพระเจ้าก็ให้เพื่อนเพื่อนโยบทำอย่างนั้นแล้วก็พระเจ้าเชื่อว่าโยบจะให้อภัยเพื่อนๆนะครับและโยบจะสามารถอธิษฐานเผื่อเพื่อนๆเหล่านั้นได้ พี่น้องครับ ในพระธรรมโยบเนี่ยนะครับ หากพระเจ้าไม่ให้โยบกลับคืนสู่สภาพดี พี่น้องครับ ถ้าพระเจ้าไม่ให้โยบกลับคืนสู่สภาพดี ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ ทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมเพราะพระเจ้ายังทรงควบคุมและพระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่งครับ โยบ ถึงแม้จะทนทุกข์เท่าใดเขาก็ยังเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าอยู่ วันนี้เหมือนกันนะครับ แม้ปัญหาชีวิตของท่านยังไม่รับการแก้ไขยังไม่รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า ปัญหาก็คือ ท่านยังคงเชื่อวางใจในพระเจ้าอยู่ไหม พระที่รักครับ เราอยู่บนโลกนี้เพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ถ้าเปรียบเทียบกับนิรันดร์กาลที่พระเจ้าทรงให้อยู่ วันนี้ถ้าเราบอกว่าถ้าพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นกับเราเราเชื่อในการครอบครองเราเชื่อในการยุติธรรมของพระองค์พี่น้องครับเราต้องวางใจในพระองค์ นะว่าพระเจ้ายังทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง ครับ พี่น้องครับและพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงตรัสว่า คนที่สละทรัพย์สินบ้านเรือนญาติพี่น้องเพื่อเห็นแก่อาณาจักรของพระเจ้านั้นเขาจะได้รับการตอบแทนใช่ไหมครับ ดังนั้นการกลับคืนสู่สภาพดีของโยบนั้น นะครับซึ่งเราเห็นว่า โยบกลับคืนสู่สภาพดีทั้ง ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ วัสดุทรัพย์สินเงินทองนะครับลูกได้กลับคืนมาสู่สภาพดีอย่างสมบูรณ์ พี่น้องครับภาพของโยบนั้นเป็นภาพของ ของพวกเรานะครับในฐานะที่เราเป็นคนชอบธรรมเป็นประชากรของพระเจ้า ผมกำลังเปรียบเทียบว่า ในกรณีของ คนที่เจอความทุกข์ยากลำบากสมมติเอาป่วยดีกว่าฮะป่วยแล้วรักษาไม่หาย แต่คนคนนั้นยังยืนหยัดเชื่อวางใจในพระเจ้าอยู่จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายในชีวิตและพระเจ้าทรงรับเข้าไป เวลาเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนเป็นคนที่รู้จักและเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าไม่รักษาเขาทำไมพระเจ้าปล่อยให้เขาทนทุกข์ทรมานจนกระทั่งตาย แต่พี่น้องที่รักครับการกลับคืนสู่สภาพดีไม่ใช่เพียงแก่แต่แค่บนแผ่นดินโลกนี้เท่านั้นนะครับ แต่ ผมกำลังหมายถึงในแผ่นดินของพระเจ้าด้วย วันนี้ถึงแม้เขาจะทุกข์ทรมานในแผ่นดินโลกแต่ในแผ่นดินพระเจ้าเขาเป็นคนที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเป็นคนที่พระเจ้าทรงรักและเป็นคนที่พระเจ้าทรงเตรียมนะครับที่เตรียมทุกสรรพสิ่งไว้ในแผ่นดินของพระเจ้าเพื่อให้กับเขาคนนั้น พี่น้องครับเมื่ออะไรเกิดขึ้นกับเราก็แล้วแต่เราอย่าสูญเสียความเชื่อความศรัทธาความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีในพระเจ้าของเรานะครับ ครับนั้นเราต้องยึดพระองค์ไว้ตลอดไป ยึดความเชื่อไว้นะครับไม่ว่าเราจะเผชิญสถานการณ์อย่างไรการทดสอบการทดลอง พี่น้องครับ พระเจ้า พระองค์ทรงเตรียมรางวัลให้กับคนที่ชนะคนที่ทนได้นะพระเจ้าบอกว่าคนที่ทนถึงที่สุดได้นะจะรอดและไม่เพียงรอดเท่านั้นจะได้รับสิ่งดีจากพระเจ้าด้วยนะครับ พี่น้องครับ ถ้าโยบถามว่า ทำไมตัวเขาเองต้องเจอปัญหาทำไมต้องเจอความทุกข์ทรมาน ครับ ต้องก็ต้องก็ต้องบอกว่าพระเจ้าทรงอนุญาตใช่ไหมครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเพื่อนเพื่อนโยบเองเนี่ยไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงเกิดขึ้นกับโยบ เพื่อน ของโยบก็ผิดพลาด ผิดพลาดเรื่องอะไรครับ ผิดพลาดเรื่องทัศนคติที่เขามีต่อโยบและพระเจ้าก็ทรงตำหนิเขาเขาคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะความบาป พี่น้องครับเราอย่าไปตัดสินใครนะครับเวลาเขาทนทุกข์ทรมานนะครับสูญเสียคนที่รักเจ็บป่วยนะครับท้อแท้สิ้นหวังเกิดปัญหาชีวิตล้มละลายเลยเนี่ย เราต้องทำไมครับอย่าไปตัดสินว่าเขาทำบาปอย่าคิดว่าเขาทำไม่ดีกับพระเจ้าแล้วเกิดขึ้นแบบนั้น นะครับหลายครั้งพี่น้องครับบางทีเนี่ยพระเจ้า อนุญาตให้บางคนนะครับสูญสูญเสียทรัพย์สินทุกอย่าง เพื่ออะไรครับเพื่อเขาได้กลับมาหาพระเจ้าเพราะบางคนเวลามีเงินมีทองเนี่ยลืมพระเจ้าครับแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะเวลาเรามีเงินเราไม่ค่อยพึ่งพระเจ้าเราจะพึ่งเงินครับ นะดังนั้นพระเจ้าจึงอนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อคนนั้นจะได้กลับมาหาพระเจ้า ครับขอพระเจ้าเมตตา นะ พี่น้องครับให้เรารู้ด้วยว่าพระเจ้าพระองค์ทรงใส่ใจในชีวิตของพวกเราทุกคนในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้านะครับ พระเจ้าทรงยุติธรรมนะครับ พระเจ้าทรงปกป้องเรา และ สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์ทรงปกป้องแต่ถ้าสิ่งเลวร้ายนั้นเกิดขึ้นในเราก็ขอให้พี่น้องจำไว้ว่าพระเจ้าทรงอนุญาตครับ เพราะว่าเราทั้งหลายอยู่บนโลกนี้ครับบนโลกแห่งความบาปโลกแห่งความเสื่อมทราม นะครับทั้ง เราคนที่เป็นลูกของพระเจ้าเป็นประชากรของพระองค์กับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า ได้รับผลกระทบจากโลกแห่งความบาปนี้แน่นอนครับเพราะว่าโลกนี้เป็นโลกแห่งความบาปพระเจ้าทรงอนุญาตปล่อยให้ความชั่วร้ายเกิดขึ้นเพราะว่าสุดท้ายครับ พระเจ้าจะทำให้ความชั่วร้ายเหล่านั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่ดี เราอาจจะไม่มีคำตอบในวันนี้ว่าทำไมพระเจ้าจึงปล่อยให้คนชั่วร้ายเกิดขึ้นทำไมพระเจ้าจึงให้เกิดสงคราม สงคราม รัสเซียกับยูเครนทำไมพระเจ้าจึงเกิดขึ้นทำไมสงครามทางตะวันออกกลางพระเจ้าทำไมอนุญาตให้เกิดขึ้นนะครับการกดขี่ข่มเหง นะครับการค้ามนุษย์ยาเสพติดทำไมพระเจ้าให้เกิดขึ้น โอ้พี่น้องครับ เรา ไม่รู้หรอกครับเราไม่เข้าใจหรอกทำไมทำไมนะครับ แต่ว่าเรามั่นใจได้ว่าพระเจ้าทรงมีอำนาจเหนือทุกสิ่งพระองค์ทรงรู้ว่าพระองค์ทรงทำอะไร นะครับเมื่อใดก็ตามที่เราเผชิญการทดลองและปัญหาจงมองว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นโอกาสครับที่เราจะพึ่งพาพระเจ้าเราจะใกล้ชิดกับพระองค์เราจะใช้เวลาที่เราทนทุกข์เนี่ยนะครับใกล้กับพระเจ้า วิงวอนกับพระองค์เมื่อเราพบพระเจ้านะครับผ่านความทุกข์ พี่น้องครับ เราจะ พบปัญญา นะครับมีสันติสุข แม้ว่าสถานการณ์จะติดลบสถานการณ์จะย่ำแย่เราจะมีสันติสุขเราจะมีกำลังใจ เราจะถูกขจัดความสงสัยและเราจะเห็นลักษณะแห่งความ ยุติธรรมนะครับเห็นฤทธิอำนาจเห็นการครอบครองของพระเจ้า นะครับอย่าให้ใคร <coughs> นะครับมาฟ้องผิดและทำลายกำลังใจของเราในขณะที่เรากำลังเผชิญความทุกข์ยากลำบากอยู่ พี่น้องครับในพันธสัญญาใหม่ นะ ครับ เราเห็นว่าในพระธรรมยากอบบทที่ห้าเนี่ยยากอบได้ยกตัวอย่างเรื่องความอดทนของโยบ ดังนั้นการอดทนของโยบเนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และเป็นสิ่งที่เราต้องนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ครับไม่ว่าเราเจอปัญหาอะไรเราต้องนึกถึงโยบไว้ก่อน ทรหดอดทนเหมือนกับโยบ นะครับขอพระเจ้าเมตตา นะครับแล้วก็ ข้อคิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมมีเวลาอีกนิดหนึ่ง เรื่องการ ทนทุกข์ของโยบเนี่ย เราได้ข้อคิดอะไรครับ การทนทุกข์ของโยบ โยบเป็นคนชอบธรรมใช่ไหมครับ และโยบก็ทนทุกข์ทั้งๆที่เขาไม่มีความผิด เราทุกคนเนี่ย เป็นคนชอบธรรมไหมครับเราทุกคนเป็นคนชอบธรรมนะครับเราอาศัยความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ และการทนทุกข์ เพราะเพราะเหตุแห่งความชอบธรรมของโยบมันเล็งถึงไปที่พระเยซูคริสต์ด้วยนะครับ พระเยซูคริสต์เนี่ยพระองค์เป็นฝ่ายที่ถูกกระทำอย่างไม่ยุติธรรมฮะถูกไหมครับพระองค์ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่พระองค์ทรงถูกจับกุมพระองค์ทรงถูกเฆี่ยนตีจนกระทั่งพระองค์ทรงถูก ไปตรึงที่กางเขน พี่น้องครับ ชีวิตของโยบกับชีวิตของพระเยซูคริสต์คือชีวิตที่ถูกปลักปลำ ชีวิตที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีและชีวิตที่ถูกพิพากษานะครับโดยอยุติธรรมครับ พี่น้องครับถามว่าคนชอบธรรมจะต้องได้รับ ได้รับอะไรฮะสิ่งดีเสมอไปหรือเปล่าเราดูที่พระเยซูสิครับใครในโลกนี้ที่มีความชอบธรรมเหนือกว่าพระเยซูไม่มีแล้วครับพระเยซูนะครับเป็นผู้ชอบธรรมแต่พระองค์ทรงทนทุกข์ใช่ไหมครับ ทนทุกข์เพราะพระประสงค์ของพระเจ้าพระบิดาโยบเป็นคนชอบธรรมไหมครับเป็นคนชอบธรรมทนทุกข์ไหมครับทนทุกข์ครับเพราะใครครับเพราะพระประสงค์ของพระเจ้าพระบิดา นะครับโยบถูกเพื่อนทั้งสามคนปลักปลำพระเยซูถูกฟาริสีปลักปลำ นะครับ นั้นพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงถูกผู้นำศาสนา ปลักปลำนำพระองค์ไปที่ศาลและกล่าวโทษพระองค์ นะครับ เราเห็นว่าการกล่าวโทษพระเยซูคริสต์นั้นเป็นข้อกล่าวหาที่มันฟังไม่ขึ้น แม้กระทั่งผู้ว่าราชการเมืองของโรมันนะครับปิลาตเอง ก็ไม่อยากยุ่งเพราะว่าไต่สวนดูแล้วพระเยซูไม่มีความผิด น้องครับ คนชอบธรรมอย่างพระเยซูคริสต์ยังถูกปักปำยังถูกใส่ร้ายป้ายสี และพวกเราล่ะครับ จะไปเหลืออะไรครับ เราทุกคนจะต้องเผชิญกับการถูกปลักปลำจากสังคมโลกนี้ เราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์จะต้องทนทุกข์เพราะเหตุแห่งพระนามของพระเยซูคริสต์ เราจะถูกคนเกลียดชังโดยที่ไม่มีสาเหตุ เพียงแค่เขารู้ว่าเราเป็นคริสเตียน พี่น้องครับถึงแม้ว่า จะมีภาพลวงตาเกี่ยวกับเรื่องการสมานฉันท์นะครับแต่ในความเป็นจริง เราถูกเพื่อนบ้านนะครับ ลูกๆของเราเวลาไปโรงเรียน ถูกเพื่อนล้อมาแล้วครับ นะครับบาทหลวงบ้างนะครับ ไหนพระเยซูนะครับก็เรียกชื่อกันไปอย่างนั้น พี่น้องพวกเราทุกคนนะครับเราก็เป็นลูกศิษย์ของพระเยซูคริสต์เป็นลูกของพระเยซูคริสต์เราก็ถูกปรักปรำเช่นเดียวกัน และการปรักปรำของผู้ชอบธรรมนั้น ถึงความตายครับพระเยซูคริสต์ถึงความตายเลยทีเดียว ใครอีกครับที่เป็นผู้ชอบธรรมที่ถูกปรักปรำจนถึงความตายสเตเฟนไงครับสเตเฟนในพระธรรมกิจการบทที่ กิจการบทที่หกใช่ไหมครับ บทที่เจ็ดใช่ไหมฮะสเตเฟนถูกก้อนหินขว้างจนตายเพราะเขาพูดความจริงเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าสเตเฟนพูดความจริงแต่ความจริงนั้นนำมาซึ่งความตายของเขา พี่น้องครับ นี่แหละครับคือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนชอบธรรมคนชอบธรรมไม่ได้รับพระพรเสมอไป ในพระธรรมโยบเราเห็นแล้วครับ ดังนั้นพวกเราทุกคนที่เป็นคนชอบธรรมอยู่แม้วันนี้เราเผชิญความทุกข์ยากลำบากเผชิญความชั่วร้ายเผชิญความอยุติธรรมบนแผ่นดินโลก ท่านที่รักครับอยากจะบอกท่านว่าท่านไม่ใช่คนแรกของโลกนี้ ถ้าท่านเผชิญเหตุแห่งความอยุติธรรมก็หนุนใจท่านว่า ท่านคือนะครับสาวกของพระเยซูคริสต์ตัวจริงเสียงจริง นะครับขอพระเจ้าเมตตาเราครับโยบเองก็สอนให้เราทนทุกข์เพื่อความเชื่อที่มีต่อพระเจ้าพระเจ้า ตระหนักว่าความเชื่อที่มนุษย์ที่มีต่อพระเจ้านั้นต้องไม่ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ พี่น้องครับท่านเชื่อพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงอวยพรท่านไหม ถ้าพระเจ้าไม่อวยพรท่าน ท่านจะยังเชื่อพระเจ้าอยู่ไหมอ่ะ พี่น้องครับผมเนี่ยบอกกับพี่น้องในคริสตจักรอยู่เสมอนะว่า ถ้าวันนี้ จนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาเนี่ย เราไม่มีพระพรอะไรเลยไม่มีการอวยพรอะไรเลยผมก็อยากจะบอกว่า คุ้มครับคุ้มค่ากับการที่เรามาเชื่อพระเยซูคริสต์คุ้มค่ากับความรอดที่เราได้รับนิรันดร์กาลนะ นั้นขอพระเจ้าเมตตาเราครับ เราอยากให้เรามีความคิดเหมือนกับโลกนี้ เป็นความคิดที่ พระพรได้มาเพราะตอบแทนนะการตอบแทน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ในทางของพระเจ้าไม่ใช่เป็นแบบนี้เสมอไปนะครับ ดังนั้น ในเราศึกษาพระธรรมโยบ การซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าการเชื่อฟังพระองค์การจงรักภักดีการยืนหยัดความศรัทธาที่เกิดขึ้นนั้น ขอให้เกิดขึ้นในเราครับพี่น้องที่รักครับให้เราเชื่อวางใจในพระปัญญาของพระเจ้าวางใจในการครอบครองของพระองค์ นะครับ ขอพระเจ้าเมตตานะครับพี่น้องครับขอให้ชีวิตในการยำเกรงพระเจ้าเป็นเหตุทำให้เราดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจและเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะครับเอาละครับพี่น้องที่รักครับและวันพรุ่งนี้ครับเราจะมา เริ่มต้นในพระธรรมสดุดีด้วยกันนะครับสนุกมากเลยนะครับผมชอบที่สุดเลยพระธรรมสดุดีนะครับ แต่ว่ายาวมากหนึ่งร้อยห้าสิบบทนะครับ เอาละครับพี่น้องที่รักครับ นี่คือบทสรุปในพระธรรมโยบนะครับ ถ้าพี่น้องได้ข้อคิดประการใด ก็เขียนลงมานะครับใต้คอมเมนต์ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ พี่น้องก็แชร์ออกไปนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ วันพรุ่งนี้เราพบกันครับ